รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย
ก้าวสู่ 12 ปี Neo Life ก้าวไกลสู่สากล
ดีโอจินโซแมก
สยามธุรกิจเจาะเกาะติดทุกข่าวสาร
Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
มาท่องเที่ยวไปให้ทั่วทุกแห่ง ทั่วทิศทั่วแดน ทั่วแผ่นดินไทย เมืองไทยเรานี้มีของดีมากมาย นี่แหละเมืองไทยช่างสวยงามร่มเย็น เหนือกลางอีสานและใต้แผ่นดินของไทยล้วนคนดีมากมี ประวัติศาสตร์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพบกับเราสองคนนะครับในรายการ
รัชกับดุ๊กออน
ออนทัวร์นะครับโอ้วันนี้มีเรื่องราวดีๆ
ค่ะ
แน่นอนจะมาฝากท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ เพราะว่า
มาคุยกับ CEO เป็นประธานหอการค้าจังหวัดตรังด้วย
การค้าจังหวัดตรัง ใช่ค่ะพี่อะไรอ่ะ
นะครับ พี่สลิน
พี่สลิน
โตทับเที่ยง
โอ้โหนามสกุลก็ดังดัง
รู้แล้วว่าใครใช่ไหมเจ้าของอะไรธุรกิจ
ใช่ เจ้าของปลากระป๋องปุ้มปุ้ย
อุ้มปุ้ยนะครับ แล้วยังมี
แล้วก็เนี่ย
โรงแรมธรรมรินทนานี่แหละ
สวยๆด้วย
ใช่
ใหญ่ๆโตด้วย มีสองโรงแรมด้วยกันเลยโรงแรมอีกโรงแรมหนึ่งอะไร
ใช่ ใช่ครับ โอ้ยเขามีของเครือเขาเครือธรรมรินนี่แหละ
ค่ะ
ธรรมรินกรุ๊ปเนี่ยนะที่มาตรังครั้งนี้ก็ได้รับการดูแลจากพี่เขาด้วย
แล้ววันนี้ ใช่ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวไปคุยแนวคิดเขาดีกว่า ไม่เป็นการเสียเวลาเราไปหาพี่สลินกันดีกว่า
ค่ะ
นะครับ ไปครับ ครับผมและตอนนี้เราก็อยู่กับคุณสลินโตทับเที่ยงนะครับ ประธานหอการค้าจังหวัดตรังและรองประธานกรรมการกลุ่มโรงแรมธรรมรินทร์นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับมาคุยกับท่านดีกว่า เรื่องของปลากระป๋องหน่อย
ใช
นะครับ ต่อนนั้นที่บอกว่าที่บ้านทำปลากระป๋องแล้วทำไมถึงเปลี่ยนจากน้ำดื่ม น้ำสีมาเป็นปลากระป๋องนะครับ
น้ำใช่ ปลากระป๋อง
พอเปลี่ยนจากน้ำสี ก็คือน้ำเครื่องของหวานนะน้ำหวานเนี่ยมาเป็นก่อนมาเป็นปลากระป๋องเนี่ยพี่ชายผมไปตั้งบริษัทจัดจำหน่ายสินค้า
ครับ
นะแล้วก็พี่เขยผมเนี่ยมีอยู่คนหนึ่งเนี่ยเขาสนิทกับพวกจัดรายการวิทยุ
ครับ
ก็มีพรรคพวกอยู่ในเครือข่าย ก็เลยคิดว่าถ้าเราสามารถโฆษณาวิทยุได้เนี่ยซึ่งในยุคนั้นเนี่ยวิทยุเป็นสื่อที่ถึงคนมากที่สุด
ใช่
ก็น่าจะแนะนำสินค้าอะไรใหม่ๆได้ ก็เริ่มมีคนเนี่ยเอามาให้สินค้ามาให้จำหน่าย ก็ไปได้ดี
ค่ะ
ครับ
ช่องทางต่างๆก็เริ่มมีการพัฒนา และในยุค 2521 ถึง 22 เนี่ยประเทศไทยเรากำลัง เปลี่ยนฐานเศรษฐกิจ ฐานอุตสาหกรรม จากยุคแรกเนี่ยก็คือการนำเข้าเพื่อบริโภค
ค่ะ
แล้วก็พัฒนาจนเป็นการผลิตเพื่อทดแทนการนำเข้า แล้วพอถึงยุคหนึ่งเนี่ยมันผลิตมาก มีเกินความต้องการบริโภคก็จะส่งออก นี่พอส่งออกก็เลยพูดถึงปลากระป๋องด้วยในยุคนั้นเนี่ยก็มีโรงงานเกิดขึ้นเยอะมากผลิตเพื่อส่งออกนี่พอส่งออกเนี่ยเราไม่มีแบรนด์เอง
ครับ
ก็ไปรับจ้างผลิต นี่พอรับจ้างผลิตก็จะมีการตัดราคากันก็พอตัดราคาไปมาก็ทำให้คุณภาพลดลง
อืม
แต่ตอนนั้นเราไม่รู้เรื่องปลากระป๋องเลยนะครับ
ครับครับ
ก็มีสินค้าที่โดน
ค่ะ
reject จาก ต่างประเทศมาเขาก็มาหาพี่ชายผมบอกเนี่ยมีปลากระป๋องจะให้ช่วย ขายหน่อย
ครับ
ซึ่งเราก็ไม่รู้เราคิดว่าคุณภาพมันต้องดี
ครับ
เราก็ไปโฆษณาวิทยุ
อืม
คนยอมรับ
ครับ
ค่ะ
บริโภคซื้อแต่ว่า
ครับ
เขาก็ต่อว่าคุณภาพเราไม่ดี
คุณภาพไม่ดี
อ๋อ
เราก็ไปตรวจสอบการผลิตเวลาเราไปตรวจสอบเขาก็ทำดี แต่เวลาตัวอย่างหรือของที่ส่งให้เราเนี่ยไม่ดี
ค่ะ อื
อ๋อ
ม
ก็เกิดปัญหาอย่างนี้วนเวียนไม่จบจนเราบอกเอ๊ะจริงๆตลาดมี
ค่ะ
ช่องทางการโฆษณาเรามี
ค่ะ
แล้วความต้องการของสินค้าเนี่ยยังมีมาก
ครับ
ก็น่าจะมาทำโรงงานเอง
ทำเสียเองเลย
ทำโรงงานเองเลย
ใช่ ประกอบกับตอนนั้นเนี่ยที่จังหวัดตรังเนี่ยมีโรงงานซึ่งเขาเจอวิกฤตเรื่องตัดราคาเนี่ยจะเลิกกิจการเขาก็มาบอกขาย
ค่ะ
อ๋อประจวบเหมาะเลย
งั้นพี่ชายผมก็เลย มาซื้อกิจการต่อแล้วก็ทำปลากระป๋องแล้วก็ด้วยความที่เรามีเครือข่ายการจำหน่าย
ครับ
แล้วก็ตั้งแบรนด์เองแล้วก็คุณภาพของสินค้าเนี่ยก็เน้นว่าก็ต้องเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ
ค่ะ
แล้วก็รักษามาตรฐานไว้ก็ทำให้เราสามารถขายได้อย่างต่อเนื่องซึ่งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยสอนตลอดว่าเราจะต้องไม่เอาเปรียบเขาไม่โกงเขาแล้วที่สำคัญอย่างคือการต้องคืนให้กับสังคม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะถ้าเราเอาเปรียบแต่สังคมเนี่ยเราคงจะไม่ได้รับการยอมรับ งั้น
ค่ะ
พอเรามีกำลังที่จะทำได้เราก็ต้องคืนให้กับสังคม
นี้ทุกคนล้วนมีแต่น้ำใจงดงามแผ่นดินแห่งเมืองสยาม
นอกจากโรงงานของปุ้มปุ้ยยังมีธุรกิจอื่นอีก
แล้วมาถึง ธุรกิจอะไรบ้าง
ก็มีทำอาหารทะเลแช่แข็งส่งออก
อาหารทะเล
แล้วก็มีทำโรงแรม
โรงแรมคือโรงแรมนี้
ครับ ใช่ครับเรามีอยู่2โรงแรมที่ตรัง
มี
ส่ง
ครับ
โรงแรมอะไรบ้างครับ
โรงแรม
ก็โรงแรมธรรมรินทร์แล้วก็โรงแรมธรรมรินทนาในตัวเมืองเนี่ยครับตอนแรกก็คิดแค่ว่าเอาแค่ตอบโจทย์ว่าให้พอเขา
เล็กๆพอ
สัก60ห้อง
ครับ
นี่พอไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญท่านหนึ่งก็คือท่านหม่อมราชวงศ์ถนัดศรีสวัสดิวัฒน์
ครับ
ท่านบอกว่าทำ60ห้องกับทำ120ห้องเนี่ย ต้นทุนมันต่างกันไม่มากค่าบริหารเนี่ยสำคัญ
ครับ
งั้นท่านแนะนำว่าควรจะทำ120ซึ่งมันจะพอกับจังหวัดตรัง
ครับ
ตอนนั้นเราก็เริ่มต้นทำโรงแรมธรรมรินทร์ซึ่งใช้ที่ดินซึ่งเป็นบ้านซึ่งเราซื้อเข้ามา
ครับ
แล้วก็มารื้อแล้วก็ทำเป็นโรงแรมสูง12ชั้น
ค่ะ
อืม
เป็นที่มาของโรงแรมธรรมรินทร์
เป็นโรงแรมแรก
ตอนแรกก็เล็กๆแต่ตอนนี้ขยายแล้ว
เป็นโรงแรมที่ทันสมัยที่สุดแห่งแรกในจังหวัดตรังประมาณสัก10ปีต่อมาเราก็สร้างอีกหลังหนึ่งก็คือธรรมรินทนา
ครับ
มีจำนวนประมาณ300ห้อง
ครับ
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 นะครับแล้วยังเห็นมีเรื่องการไปมีชื่อหรือว่าไปช่วยเป็น
สร้างศาลเจ้าอะไรพวกนี้
ค่ะเห็นที่เราไปกราบไหว้ก็ยังมีนามสกุลของท่านติดอยู่
มีอยู่ด้วย
ก็พอเรามีกำลังเนี่ยเราต้องทำกิจกรรมเพื่อสังคมเพื่อสังคมใช่ครับงั้นในตรังเนี่ยความผูกพันของคนกับศาลเจ้าเนี่ยมีกันอย่างแน่นแฟ้น
ค่ะ
งั้นตั้งแต่สมัยผมเล็กๆก็ไปศาลเจ้าแล้วก็จะมีการบริจาคสร้างศาลเจ้าสร้างวัดอย่างต่อเนื่องก็เพื่อเป็นการคืนให้กับสังคม
เมืองไทยเมืองใหญ่เมืองนี้ทุกคนล้วนมีแต่น้ำใจงดงาม ถ้าใครอยากจะตามรอยรัชกับดุ๊กออนทัวร์เนี่ย
ครับผม
ก็สามารถกินกลางมาสอบถามกันได้เลย
ครับผมแล้ววันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
ผู้ว่าธีรายุทธเอี่ยมตระกูลค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดตรังค่ะคุณสลินโตทับเที่ยงค่ะประธานหอการค้าจังหวัดตรังค่ะ
คุณมงคลตันสุวรรณนะครับ
ดร.นพรุตเวชกุลค่ะ
โรงแรมธรรมรินทนาร้านพงโอชานะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการครับ
ค่ะบริษัทเนวไลท์อินเตอร์เนชั่นแนลขายตรงของคนไทยค่ะ
หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจครับนิตยสารลีดเดอร์ไทม์
ร้านเสื้อผ้าสวยๆจากร้านเอ็กซ์แร้านคุณผิงหลังตลาดการบินไทยค่ะ
ผลิตภัณฑ์เพียวเซนเต้ผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Neo Life นะครับ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ค่ะ
True Move S3G Plus iMobile เพราะเราเข้าใจ Hero Tab แท็บเล็ตดีๆที่ใครก็เป็นเจ้าของได้
สยามธุรกิจชาแนลค่ะ
และ
กระทรวงมหาดไทยค่ะ
แล้วพบกันใหม่กับรายการรัชกับดุ๊กออนทัวร์นะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ